อุ๋ยพากินพาทำของอร่อย in America สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้พี่อุ๋ยก็จะพาเพื่อนๆทำผัดกะเพราไก่คลุก เคยกินไหมแน่นอนล่ะไอ้ผัดกะเพราไก่ใครๆก็เคยกินใช่ไหมแต่ถ้าผัดกะเพราไก่คลุกเป็นยังไงอ่าเรามาดูกันเลยนะ อันดับแรกนะเดี๋ยวเราไปเก็บใบกะเพรากันก่อนพี่อุ๋ยก็จะมีต้นใบกะเพราอยู่หลังบ้านนะคะสามสี่กระถางเออก็เก็บกินจนมันออกหน่อไม่ทันแตกยอดไม่ทันนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องกินเนาะเออเพราะว่าของมันต้องมีไอ้ส่วนภาษาอังกฤษนะคะสำหรับไอ้ for English version I gonna add the note into the clip video so you guys can follow. This is a Thai dish called uh, chicken fried rice with sunny side up egg. So I hope you enjoy with my clip video. ได้กะเพรามาแล้ว พี่อุ๋ยก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดเนาะถึงแม้ว่าเราจะปลูกเองปลอดสารพิษ แต่การล้างทำความสะอาดนะมันสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะว่าไอ้ต้นกะเพราของเราทั้งมีฝุ่นมีใดๆเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดซะก่อนก่อนที่จะมาประกอบอาหารนะจ๊ะอ่ะต่อมาพี่อุ๋ยก็จะมาโขลกพริกนะคะ ใช้พริกกับกระเทียม ถ้าเพื่อนๆอยากกินชอบกินเผ็ดก็ใส่ตามใจชอบเลยเออโขลกป๊อกๆแป๊กๆตามประสาครัวบ้านๆในอเมริกานะจ๊ะพักไว้เอาทีนี้เรามาเตรียมผักอย่างอื่นนะพี่อุ๋ยจะใส่หอมหอมแขกเนาะเพราะว่าไม่มีหอมหัวใหญ่ อันที่จริงนะบางคนเขาจะไม่ใส่ผักเลยนะอืมบางคนเขากินเนี่ยเขาจะไม่ใส่ผักเลยก็จะเป็นผัดกะเพราไก่แห้งๆแบบนั้นน่ะแต่พี่อุ๋ยชอบใส่ผักนะกินทั้งทีมันต้องกินให้แบบว่าให้ full option หน่อยหนึ่งใส่เห็ดไปด้วยนะใส่เห็ดไปด้วยอ่าถ้าเพื่อนๆมีไอ้นี่เด้อถ้าเพื่อนๆมีถั่วมีใดๆก็ใส่ไปด้วยเลยถ้าถ้าอยากกินอะไรก็ใส่ไปเถอะนะกินทั้งทีเราต้องกินให้ครบอันนี้เป็น bell pepper นะคะเป็นพริกหวานเอาสีค่ะเอาสีความสวยความงามเฉยๆนี่แหละนิดๆหน่อยๆอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอเป็นพิธีนะจ๊ะเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดวัตถุดิบทั้งหมดของเราก็จะมีแค่นี้เลยมีข้าวมีไก่มีเห็ดมีหอมไข่กะเพรามีพริกหวานแล้วก็มีพริกกระเทียมแค่นี้เลยจัดการค่ะเทน้ำมันลงกระทะสักสองช้อนเนาะสองช้อนนิดๆพอเพื่อที่เราจะทอดไข่ก่อนอังกระทะเออร้อนพอแล้วก็ทอดไข่ดาวนะคะกะเพราผัดกะเพรามันจะขาดไข่ดาวไม่ได้เพราะเขาเป็นเพื่อนกันเพราะเขามาด้วยกันเพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาอยู่ด้วยกันเราก็เอาพริกลงผัดเลยจ้ะพริกผัดให้หอมเหลืองพอดีนะคะแล้วก็เอาเนื้อไก่สับลงไปใครอยากกินเป็นเนื้อไก่ชิ้นไก่ใดๆก็จัดเอาตามสบายใจเลยนะคะแต่พี่อุ๋ยมีเนื้อไก่สับก็จัดการตามนั้นแล้วก็เอาผักลงนะคะเอาหอมเอาเห็ดลงไปก่อนอืมเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเราต้องการให้มันสุกนะคะแต่พริกเนี่ยเราไม่ต้องการให้มันสุกเราต้องการสีมันเพราะถ้าผัดไปพร้อมกันสีมันจะซีดเพราะฉะนั้นเราก็เอาหอมกับเห็ดลงไปผัดให้มันสุกเรียบร้อยเราก็จะปรุงด้วยน้ำตาลนะคะแล้วก็น้ำมันหอยน้ำตาลหนึ่งครึ่งช้อนน้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนอันนี้ซอสปรุงรสพี่อุ๋ยใช้ซอสปรุงรสเห็ดนะถ้าใครมีซอสปรุงรสไก่ก็ใช้ตามนั้นนะคะประมาณ เศษสามส่วนสี่ของช้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยประมาณสองช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นอ่าซีอิ๊วดำนะ เพื่อความสวยงามของสีสันก็ add ลงไปด้วย ต่อไปก็นี่แหละคือกระบวนการคลุกนะคะ ผัดกะเพราไก่คลุกก็คือเอาข้าวลงไปคลุกเลยนะ เออ พี่อุ๋ยชอบกินแบบนี้นะ พี่อุ๋ยไม่ค่อยชอบเอามาแบบแยกส่วนกันสักเท่าไหร่ คลุกให้มันเข้ากันเรียบร้อย เพื่อข้าวก็จะเข้าพริกเข้าเกลือเข้ารสเข้าชาติ พอข้าวได้ที่แล้วก็หว่านพริกแดงของเราลงไป พริกหวานของเราลงไปนะคะ เพื่อความสวยงาม ต่อไปก็พระเอกของเราคือกระเพราค่ะ คลุกคลุกคลุก อ่ากะเพราเนี่ยคือปิดไฟก่อนนะ แล้วค่อยใส่ลงไปนะ เพราะว่าเรายังต้องการสีสันความสดสวยของใบกะเพราเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานพร้อมรับประทาน พร้อมเสิร์ฟ น่ากินไหมคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอ